กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ หลังจากคลิปที่แล้วผมที่พี่ลิงเนี่ยรีวิวตัวละครตัวใหม่ล่าสุดกับตัวละครหุ่นยนต์ ที อี ดี ดี หลายคนเนี่ยน่าจะไม่ทันสังเกตเลยผมว่าภายในการเปิดตัวของตัวละครตัวใหม่นี้เนี่ยมีแอบใส่ Easter egg อันนึงเนี่ยเอาไว้ผมเพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้เราก็จะมาดูดีกว่าว่ามี Easter egg อะไรกันก็ไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยตัวเกมก็จะมีร้านค้าพิเศษเนี่ยวนกลับมาขายของให้เราเนี่ยซื้อกันได้อีกแล้วผมก็มีทั้งแบบกล่องแล้วก็มีซื้อแบบว่าราคาตรงเลย ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวรูนเนี่ยผมมีตัวไทยยี่สิบห้า skin ลังกระดาษ มีตัวแบตเตอรี่ มีตัวกัปตัน มีปืน เอส สามสิบหก อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวกล่องให้เราเนี่ยสามารถซื้อได้สำหรับคนที่อยากจะซื้อแบบประหยัดประหยัดหน่อยนั่นเองนะ และในกรณีที่ซื้อแบบว่าขายตรงเลย ซื้อปุ๊บเอาไปเลย ก็จะมีปืน เค เอ็น สี่ สี่ ในระดับ Epic และ เอช วี เค สามสิบ ในระดับ Epic ตัวปืนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ซี พี บวกอีก สามร้อยสี่ ผมในการลดราคา ก็แน่นอนว่าปืนที่พี่ลิงแนะนำให้ซื้อเนี่ยก็คือตัว เค เอ็น สี่ สี่ ใครที่มีงบหน่อยก็แนะนำว่าซื้อไว้เลยผมเป็นปืนที่ใช้งานได้ในยาวๆเลยใน สองถึงสาม meta นี้เลยนะ ของอื่นๆนะผมมีตัว Outrider ปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี อาร์ ยู เอส ดี แอล คิว สามสาม แล้วก็ปืนอื่นๆอีกมากมาย ก็แน่นอนว่าใครสนใจก็สามารถจัดกันได้นะสำหรับในร้านค้าตัวใหม่อันนี้ โดยภายในคลิปเปิดตัวของตัวละครตัวใหม่ผมถ้าเกิดว่าเราทำการ slow ภาพให้ช้าๆและชัดๆให้ดีๆเนี่ย สังเกตดีๆว่าตัวละคร ที อี ดี ดี เนี่ยจะถือปืนอยู่หนึ่งกระบอก ซึ่งเจ้าปืนนี้ผมก็คือปืนใหม่ที่มีแนวโน้มว่ากำลังจะมาในเร็วๆนี้ผม เพราะฉะนั้นเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับปืนกระบอกนี้กัน และนี่คือภาพหยุดของตัวปืนผม โดยพี่ลิงเนี่ยก็ไปหาข้อมูลมาจาก Call of Duty Black Ops Zombie ภาคที่สองครับผม ก็มีปืนอยู่หนึ่งกระบอก ซึ่งตรงกับปืนกระบอกนี้เนี่ยแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นปืนกระบอกนี้ก็มีชื่อว่า kar 98k สำหรับปืนกระบอกนี้เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่เลยผม เพราะว่าเกิดพูดถึงปืนสาย เอส เอ็ม จี ที่เป็นตำนานเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึง เอ็ม พี ห้า แต่พูดถึงปืนสายกึ่งกึ่ง sniper ในตำนานเนี่ยก็ต้องพูดถึงตัว kar 98k ผม เรียกได้ว่าตัวปืนนี้เนี่ยอยู่กับ Call of Duty เนี่ยมาเกือบทุกภาคแล้วผมสังเกตได้ว่าเนี่ยแทบจะครบทุกภาคเลยนะ ที่เป็นภาคตั้งแต่เวอร์ชันเก่าจนกระทั่งมาถึงเวอร์ชันใหม่ล่าสุด อย่าง Call of Duty ในส่วนของตัว Modern Warfare หรือแม้กระทั่ง Warzone ก็มีปืนกระบอกนี้เนี่ยให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ด้วย แน่นอนว่าข้อมูลในคลิปนี้พี่ลิงเนี่ยจะอ้างอิงจากภาค Warzone แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นภาคใหม่ล่าสุดนะ โดยสำหรับในภาคของ Warzone นะผม sniper กระบอกนี้เนี่ยก็ติด top หนึ่งในห้า sniper ที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับผมเนื่องด้วยตัวสไนมี damage แรง ในเรื่องของค่า status ของตัวปืนกระบอกนี้ผมความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างสูง ระยะยิงสูงมากแล้วก็ความแม่นยำของตัวปืนเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรสูงเลยผมถ้าเกิดเทียบกับสไนกระบอกอื่นทำให้สไนกระบอกนี้เนี่ยเป็นสไนหนึ่งกระบอกที่เวลายิงโดนจุดตายเนี่ยเปอร์เซ็นต์การตายใน one shot ค่อนข้างดีมากผมก็กลายเป็นสไนอีกหนึ่งอย่างที่ยอดนิยมมากในการเล่นนะ ในส่วนของวิถีกระสุนของตัวปืนนะผมก็ถือว่าเป็น sniper ที่ยิงได้แบบต่อเนื่องระดับหนึ่งแต่ถามว่าถึงกับขนาด Arctic หรือเปล่าก็อาจจะไม่ถึงกับผมเป็นสไนแบบสายยิงชักก็คือยิงหนึ่งลูกกระสุนจะต้องเสียเวลาในการชักประมาณหนึ่งวินาทีถึงจะสามารถยิงแบบต่อเนื่องได้ถ้าเกิดว่าเรายิงแบบรัวๆเนี่ยก็สังเกตได้ว่าวิถีกระสุนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มกันดีอยู่นะ และในเรื่องของระยะการยิงของตัวปืนผมสังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นระยะพื้นฐานไกลปกติเนี่ยก็คืออยู่ที่ห้าสิบเมตรเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ผมยิงกระสุนนัดเดียวตายแต่ถ้าเกิดว่าเกินระยะประมาณสักหกสิบเมตรขึ้นไปอันนี้ก็เริ่มที่จะต้องใช้กระสุนสองนัดในการยิงนะ damage ก็อาจจะตกลงบ้างเล็กน้อยแต่เกิดว่าในภาคของ พี ซี ก็แน่นอนว่าพอเข้า mobile อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะอันนี้ก็คือแค่ข้อมูลของ พี ซี เนาะ ถ้าจะพูดถึงในเวอร์ชั่นเก่าๆผมเอาจะยิงสไนกระบอกนี้เนี่ยในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยมันถือว่าเป็นสาย Assault Rifle นะ แต่พอมาเป็นในภาคใหม่เนี่ยมันก็โดนปรับให้เป็นตระกูลที่เป็นกึ่งๆ sniper หน่อยผมด้วยการยิงที่กระสุนเนี่ยมันจะมีรูปแบบที่เราสามารถยิงได้ทีละนัดนั่นเองนะแต่ว่าหนึ่งนัดเนี่ยคือตัวดีเลยผมถ้าโดนศัตรูแบบจังๆเนี่ยคือ confirm ว่าตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็เรียกว่าเป็นสไนที่ใน patch ก่อนๆนู่นเนี่ยผมถ้าเป็นในเวอร์ชันแบบแรกๆเลยเนี่ยถือว่า โอ พี มากแต่ใน patch หลังๆนี้เนี่ยก็โดนปรับความสามารถลงเล็กน้อยไม่ให้ โอ พี จนเกินไปเพราะว่าในสมัยก่อนแทบจะเรียกได้ว่าเป็น sniper ที่ถือเดินยิงเดินยิงแบบว่าโหดร้ายมากๆเลยนะ โดยในสมัยก่อนนะผมจะยังไม่มีส่วนตัว scope ให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้แต่ว่าในภาคใหม่ๆนี้เนี่ย scope ของตัวปืนเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้หลายรูปแบบครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว Red Dot scope คูณสี่หรือแม้กระทั่ง scope Tactical คูณแปดอันนี้ก็สามารถใส่ได้หมดแต่ว่าในภาคของ mobile เนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนกับ scope ปกติที่เราเนี่ยได้เล่นกันทั่วไปนะก็คืออยู่ที่ประมาณคูณแปด ในส่วนของจุดเด่นของปืน sniper กระบอกนี้ผม ถ้าเกิดว่าเราจะเปรียบเทียบในภาคของ mobile เนี่ยตัวปืนเนี่ยก็น่าจะมีความใกล้เคียงกับปืน Outlaw หรือ ดี แอล คิว สามสิบสาม แต่จะมีข้อดีที่มากกว่าก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวปืนจะสูงกว่า ความแม่นยำจะสูงกว่า และก็จุดตายของตัวปืนจะมากกว่าผมจากที่พี่ลิงเนี่ยไปหาข้อมูลมาเปรียบเทียบแบบคร่าวๆเพราะฉะนั้น ปืนกระบอกนี้ก็จะเป็นปืนที่ขนาด ดี แอล คิว สามสิบสาม ในตอนนี้พี่ลิงก็ว่ามันก็เป็นติด top sniper ที่น่าจะดีที่สุดแล้วนะสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ถึงปานกลางครับผม แต่พอ sniper กระบอกนี้มาเนี่ยก็เรียกได้ว่า ดี แอล คิว สามสิบสาม นี่ก็อาจจะต้องลืมแล้วก็ได้ผมเพราะว่าการยิงเนี่ยเป็นการยิงทีละนัดเหมือนกันแต่ damage ของปืนกระบอกใหม่นี้เนี่ยค่อนข้างแรงกว่าการยิงจุดตายแม่นยำเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบอกนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากกว่าถ้าเกิดว่ามันอัปเดตเข้ามานั่นเองนะ แต่เมื่อมีข้อดีขนาดนี้ผมก็ต้องมีข้อเสียกันบ้าง ด้วยตัวปืนเป็น sniper ที่ยิงทีละนัดครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยเราอาจจะยิงไม่เหมือน Outlaw ไม่เหมือนกับพวก Arctic หรือ เอ็กซ์ พี อาร์ อะไรพวกนี้นะเพราะเนื่องจากว่าเราต้องยิงหนึ่งนัด กระสุนก็จะต้องเสียเวลาในการ reload นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นการใช้ sniper กระบอกนี้เนี่ยก็เลยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่เล่นเป็นสายแคมป์ยิงจากระยะไกลมากกว่าวิ่งเดินบู๊แต่แปลกใจตัวปืนให้ความเร็วในการเคลื่อนที่สูงแต่ถ้าว่าเน้นในเรื่องของการยิงไกลอันนี้มันก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่การปรับความถนัดของแต่ละคนในการเล่นแล้วกันนะ คราวนี้เรามาดูเกี่ยวกับความคิดของพี่ลิงเกี่ยวกับสไนกระบอกใหม่นี้ดีกว่าผมอ่ะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าถามว่ามันจะมาหรือเปล่า พี่ลิงก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัวสไนที่ปรากฏมาในคลิปเปิดตัวของตัวละคร ที อี ดี ดี ผม มีความเป็นไปได้แนวโน้มสูงประมาณสักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะมานะ เพราะโดยส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น Easter egg ที่ใส่มาในคลิปเปิดตัวตัวละครหรือ Easter egg ที่อยู่ในคลิปเปิดตัวปืนอะไรพวกนี้เนี่ยส่วนมากปืนเหล่านี้เนี่ยมักจะปรากฏออกมาในภายหลังผมแต่อาจจะเสียเวลารอประมาณ สอง เดือนถึง สาม เดือนกันนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจากที่พี่ลิงไปเห็นคลิปหลุดของตัวปืนเนี่ยเรียกได้ว่าปืนที่มีภาพหลุดออกมาเนี่ยมีประมาณ เจ็ดถึงแปด กระบอกที่มีรายชื่อหลุดมาแล้วผมแต่ในแต่ละซีซั่นปืนที่ปล่อยออกมาเนี่ยเต็มที่ก็ได้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง กระบอกเท่านั้น เพราะฉะนั้นในความคิดพี่ลิงปืนนี้เนี่ยอาจจะต้อง delay ไปนิดนึงเพราะว่าในซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันก็เพิ่งมีปืน sniper อย่าง Outlaw มาใหม่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น sniper ใหม่ๆจะมาต่อเนื่องติดๆกันมันก็อาจจะยากนิดนึงครับผมเพราะว่าเพิ่งมาล่าสุดเนี่ยก็เป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี สองกระบอกแล้วเออแต่ก็เป็นไปได้ว่าสไนอาจจะมาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากลุ้นให้สไนกระบอกนี้มาเร็วๆหรือว่าปืนสไนกระบอกอื่นๆอย่างเช่น Barrett ก็ต้องอดใจรอแล้วก็รอลุ้นกันนิดนึงนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืน sniper กระบอกใหม่ล่าสุดกับปืน kar เก้าแปด เค เรียกได้ว่าช่วงก่อนหน้านู้นผมมีแต่คนอัปเดตปืนที่เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆมา แต่คราวนี้เนี่ยเริ่มสังเกตได้ว่าตัวปืนเริ่มมีการย้อนกลับไปสู่อัปเดตในเวอร์ชันเก่าๆ ผมก็ยกตัวอย่างที่เห็นล่าสุดเลยกับปืน เอส เอ็ม จี อย่างปืน คิว คิว เก้า หรือเกิดว่าเรียกกันบ้านๆก็คือปืน เอ็ม พี ห้า ผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลิงคาดการณ์ว่าใน patch อนาคตที่กำลังจะมาถึงเรื่อยๆต่อจากนี้เนี่ยจะมีปืนในเวอร์ชันเก่าเนี่ยที่เป็นปืนใหม่มาอีกประมาณสัก สามถึงสี่ กระบอก เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มสูงว่าปืนเก่าๆจะได้หันกลับมาสู่สังเวียนในเวอร์ชั่นของ mobile นั่นเอง และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บและก่อนจากกันไปผมพี่ลิงอ่ะก็จะทิ้ง gameplay ของปืนสไนใหม่อันนี้กับคนเล่นที่เก่งโคตรๆเลย ใน Warzone นะผมก็จะได้เห็นเลยว่าปืนสไนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยี่แบบว่าเก่งจริงจับจริงเนี่ยบอกเลยว่านัดเดียวเนี่ยระยะไกลแค่ไหนก็ตายได้นั่นเองก็เป็น sniper แห่งการสังหาร